อย
สวัสดีครับแสนวฤทธิ์ เบ็นซ์พระราม2ครับ
หรือว่าเราชื่อเดิมก็ชื่อ
แสนเอกหนุ่มบางกะดีครับ
ไฟที่เราซ้อมมากี่วัน
เดือนเป็นเดือนครับเดือนกว่าๆเลยครับ
แล้ว ซ้อมอยู่ที่
อยู่สประสบโชคครับ บุรีรัมย์ครับ
ก็อยู่ที่เดิมที่บ้านแถวนู้นเลยเนาะ
ใช่ครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างอยู่ที่นั่นตอนนี้
ผมมีพวกเพื่อนๆตัวใหญ่ๆเต็มเลยครับ
ครับพวกในค่ายที่ช่วยกัน
ใช่ครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่เรา
อายุ21 ปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
167ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ปล่อยก็60
มวยสไตล์อะไรครับ
60 60ฝีมือครับไปเรื่อยๆครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับดาบดำเคยต่อยกันไหม
ใช่ครับ ยังไม่เคยเจอกันครับ
ไอ้นี่ครั้งแรกเลย
ใช่ครับ
ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ก็ดูครับดูมาบ้างครับ
เขามวยสไตล์
ก็ต้นๆหนักแรงครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอดาบดำ
ใช่ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็ต้องไปเรื่อยๆก่อนครับ
ก็เหมือนต่อยตามสไตล์เราก่อนไปแก้ไขอาวุธก็ไม่ดีเนาะล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ใช่ครับ ต่อยไว้ลุมราชดำเนินครับ
เราเหนือวันนั้นต่อยกับ
กับจอร์จครับ
เป็นบ้างวันนั้น
เสมอครับ
เสมอกับจอร์จมาเนาะวันนั้นเวทเท่าไหร่
ใช่ครับ ตอนนั้น124ครับ
124วันนี้ต่อย125
ครับ
แล้วเมื่อเช้าสอบหนักยัง
ก็สอบมาก็พอดีพอดีครับ
มาพอดีมาสบาย
มาลดนิดหน่อยครับ
อ๋อมาลดนิดหน่อยประมาณเท่าไหร่ท่านลด
ใช่ครับ แล้วก็
ที่มองไว้
ครึ่งปอนด์ได้ครับ
ก็คือมาวิ่งอะนะยืดเส้นยืดสายตอนเช้า
ครับ ครับใช่ครับ
ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็มาเต็มร้อยแน่นอนครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ใช่
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายนะ
ใช่
ชูเดี่ยวนะไม่ชูคู่
<laughs> จุดเดียวครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
เหลือ2-3 โลครับ
ต่อยมวยไทยของเราหลักร้อย
ก็หลักร้อยครับ
หลักร้อยแล้วคนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ช่วยเชียร์แสนวฤทธิ์ด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้คู่ที่3ช่อง7สีขอโชคดีก่อนครับ